สวัสดีครับ ผม Kim The Power Booster Man นะครับ ผมจาก Media Academy ครับ และโครงการที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ Live Learn and Earn นะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยนะจะมีเวลา 3 วันนะครับ เราจะสอนให้นะครับผู้ประกอบการนะครับสามารถทำคอนเทนต์ออนไลน์ได้นะครับ และที่สำคัญครับในอีเวนต์เองเราจะมีผู้ประกอบการอีกนะครับนะแล้วก็มีเด็กๆที่เข้ามาเรียนเรื่องของการทำคอนเทนต์ครับเขาจะมีทักษะในการทำคอนเทนต์เพื่อทำการตลาดออนไลน์นะครับ และนี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะได้เชื่อมโยงก็คือ Connection และเด็กๆอินฟลูเอนเซอร์ที่เขามีโอกาสที่จะมาช่วยคุณทำการขายของของคุณครับ และวันนี้เองครับ ผมเองนะครับ เป็นเทรนเนอร์อยู่ในโครงการครับ Kim The Power Booster Man นะครับ ผม train ตั้งแต่นางงามนักร้องจนถึงนักธุรกิจให้ออกมานะครับ หน้ากล้องแบบนี้นะครับ เอาล่ะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดคุณสนใจผมบอกเลยว่าคุณจะได้อะไรบ้างหนึ่งครับ คุณจะได้เรียนรู้เรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับการตลาดออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานคุณหรือนะครับทีมอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเราจัดมาให้แล้วครับ และในงานเนี่ยนะครับ <coughs> เราก็มีนะครับการถ่ายรูปเปลี่ยนโปรไฟล์คุณให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยช่างกล้องมืออาชีพครับ และมีสตูดิโอแบบนี้นะครับถ่ายให้คุณเลยนะครับ ให้คุณยกระดับธุรกิจของคุณและตัวคุณให้น่าสนใจและเป็นที่นะครับเชื่อถือมากขึ้น ซึ่งนั่นคือสินทรัพย์ของคุณการสร้าง branding ของคุณครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายคอนเทนต์แบบไหน ไม่ว่าคอนเทนต์แบบให้ความรู้นะครับ หรือเป็นคอนเทนต์ที่เต้นนะครับ ต้องบอกเลยครับ ได้ทั้งหมดแล้วแต่ความมันของน้องเลยครับ ถ้าคุณสนใจนะครับที่จะเรียนรู้แบบนี้นะครับ ทั้งตัวคุณเองทีมงานนะครับคุณสามารถเข้าได้นะครับ เพียงคุณนะครับนะจ่ายเงินเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ คุณจะได้เข้ามาอยู่ในงานแบบนี้นะครับ 3 วันเต็มๆครับ เพราะฉะนั้นครับนี่คือโอกาสของเราครับ ร่วมกันครับเงินของคุณนะครับจะส่งให้กับทีมอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่เขาต้องการโอกาสครับ และคุณเองก็จะมีโอกาสได้เชื่อมโยงกับนักธุรกิจและทีมอินฟลูเอนเซอร์ครับย้ำอีกหนึ่งครั้งครับ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้องเข้ามาร่วมครับ ถ้าวันนี้สนใจนะครับ วันนี้ไม่เลื่อนแล้วครับ วันนี้เป็นวันของคุณครับ ติดต่อเข้ามาในทันทีครับ
จัดโดยสถาบันพัฒนานักธุรกิจยุคใหม่ มีดี Academy